อุตสาหะคือแรงขยันนะคะก็คือความตั้งใจของเรา energy ของเราในตัว
อืม
ดาวอุตสาหะเนี่ยเป็นดาวพลังงานของตัวเองเลย
อืม
ถ้าดาวอุตสาหะเสียนะมันเดี๋ยวก่อนยันเลยน้องแชร์เอ้ยเดี๋ยว
ก็คือขี้เกียจอย่างงี้เหรอคะ
มันเดี๋ยวก่อนไงมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
มันจะช้า
อ๋อ
ใช่ไหมคะถ้าดาวอุตสาหะดีๆเนี่ยเขาวิ่งไปทำแล้วเขาจะไม่ผลัดเลย
เหรอคะ
นะคะอย่างลูกชายครูเป็นต้นดาวอุตสาหะเสีย <laughs> น้อง
<laughs> แป๊บแม่แป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อน <laughs>
แป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อน มันจะเดี๋ยวทำไมมันก็ลุกไปเลย
เมาลูก <laughs> เออ
<laughs> เมาลูกเล็กเล็กน้อย
อะแล้วถ้าอุตสาหะ
คือยกตัวอย่างใครไม่ได้นะ
อุตสาหะดีนะคะอยู่ภพดีแต่ว่าอุตสาหะผิดที่ล่ะค่ะมันเกิดขึ้นได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้อุตสาหะบางทีมันไปขยันในเรื่องที่ไม่ควรขยันอย่างเงี้ยไปทำในเรื่องที่ไม่ควรทำเงี้ยก็ต้องเตือนกันใช่ไหมคะอย่างสมมุติว่าดาวอุตสาหะแรงคือแบบ
อืม อืม อืม
แรงกล้าคือดาวอุตสาหะเป็นเกษตร
ค่ะ
คือมีความขยันรุนแรงมากหรือความที่อยากจะไปทำอ่ะมากแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผิดอย่างเงี้ยไม่ได้ละ
อืม อืม
มันจะไปลุ้นในสิ่งนั้นคือทำแล้วมันก็จะไปเกิดเรื่องราวที่มันไม่ดี
อืม
อันนั้นก็ต้องทอนลง
ส่วนใหญ่จะไปตกอยู่ในภพอะไรคะ
อย่างสมมติว่าอุตสาหะไปอยู่มรณะอย่างเงี้ย
อา
ก็ไม่ได้นะหรืออริเนี่ยไปขยันสร้างหนี้อย่างเงี้ยไม่เอานะ
ต้องระวังนะ อา แต่อย่างที่บอกว่านอกจากดาวจริงแล้วจรด้วยนะต้องดูนะ
จรด้วยต้องดูนะ
เออ
อย่าไปขยันสร้างหนี้เพราะบางทีหนี้มันไม่จบนะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้อย่าทำ
อย่าทำ
นะคะไปทำอย่างอื่นนะคะอย่าไปสร้างเครือข่ายของหนี้สินให้มันเยอะแยะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไปทำในเรื่องที่มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ค่ะ ค่ะอืม อืม
อุตสาหปุตตะเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาจะ ปุตตะเนี่ยมันดาวเสี่ยงอะดาวที่บอกถึงความเสี่ยง
อืมๆ การพนัน
หนึ่งการพนันสองอาชีพที่เสี่ยง
อืม
ถ้ามีดาวอุตสาหะเข้าไปเนี่ยคนคนนั้นจะมีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง
อืม
ต้องระวังอันนี้ต้องเตือนเลยต้องไม่ให้ไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะมันอันตราย
อืมค่ะ